สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าว นัน มื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เดี๋ยวสิมารีวิวเรือนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โอ้ยยาละแม่เอ้ยช่วยอย่างว่าเรียกก็ช่วย
พี่น้องหลายคู่หลายคนเพิ่นว่า ให้รีวิวเรือนให้เบิ่งเนาะสิมารีวิวเรือนให้เบิ่งเด้อ นี่นี่พี่น้องเดี๋ยวสิมารีวิวเรือนให้เบิ่งเนาะ เรือนก็บ่แม่นเรือนเราดอก เรือนแม่เนาะ บ่แม่นเรือนส่วนตัวดอกเนาะ นี่แหละพี่น้องอะ เด้อพี่น้องอะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งข้างนี้พี่น้อง เรือนก็หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง จัก
จ้าเกิบไง
หลังบ่ใหญ่เนาะเรือนก็ เดี๋ยวให้พี่น้อง เพิ่นเบิ่งเนาะ อื้อแม่เฒ่ากำลังฟันพื้นเนาะ เจ้าเห็นก็ไม่กิน
โอ้ยใช่เฮือนหลัง ว่าวันสบายดีทุก
อ่ะอีหลา อีหลาน้อย
สบายดีพี่น้อง เพื่อนผมมีหยังวัดนี่นะพี่น้องเอ้ย น่ะลูกน้อยก็นั่งอยู่ในกระล่าง นั่งดินในเตียง ฮ้อน
นี่เนาะ แม่เฒ่าพันพื้นเนาะ บ่แม่นว่าบ่พันเด้อเลาตั้งเลาอยากเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเนาะ เพิ่นอยากพัน
ทีมใส่ลูกใส่หลาน
อืม รถจักรนี่ก็บ่แม่นรถจักรเราดอกพี่น้องเอ้ย ยืม รถน้องชายเนาะนี่ก็ รถนี่ก็ยืมแม่เฒ่ามาพี่น้องรถขี่นี่ก็ ยังบ่ทันได้มีรถมีรางเนาะ เนาะพี่น้องเรือนแม่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ธรรมดาเนาะ บ่แม่นเรือนส่วนตัวเราเด้อพี่น้องเอ้ย เรือนพ่อเรือนแม่เนาะ เรือนส่วนตัวเรานี่ยังบ่มีเด้อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งรีวิวตามคำขอเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเรือนพี่น้อง เทิงเรือนก็รกขนาดดอก นี่เนาะ บ่รกพี่น้อง <laughs> เทิงเรือนก็ได้ รกเนาะ นี่สิเป็นแต่ก่อนนี่สิเป็นบ่อนพ่อนอนเนาะ บ่อนพ่อบ่อนแม่นอน แต่เดี๋ยวนี้แม่เพิ่นก็นอนนอนกับน้องหล้าเพิ่นน้อง น้องสาวว่าพ่อเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะ ก็บอกพี่น้องไปเนาะพ่อเพิ่นเสียแล้ว บอกแล้วบอกอีกพี่น้องเทื่อบางคนอาจสิบ่รู้เนาะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นถามว่าพ่อแม่ไปไสเพิ่นว่า แต่ว่าแม่ยังอยู่ในเรือนเนาะพี่น้องแม่ยังอยู่ แต่ว่าพ่อนี่บ่ยังแล้วเนาะเพิ่นเสียแล้ว นี่นะพี่น้อง เรือนครัวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ได้หรูหราปานใดดอกเนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางด้านในเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ้าภาพบ่ งามก็เพราะว่ารกเรือนก็เรือนรกพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะแต่ว่าเราสิไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เราก็สิบ่ได้ตั๋วเนาะ เพราะว่าคนเรามันก็ต้อง ใช้ความจริงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้รวยเราสิไปอวดรวยก็คือสิบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดตามมีตามเกิดเลยเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เพิ่นขอมาว่าให้รีวิวเรือนให้เบิ่งเนาะ เราก็รีวิวแล้ว ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย โทรทัศน์ตู้เย็นก็ยังบ่ทันได้เนาะให้แม่เพิ่นก็ เพิ่นก็จ่มอยากได้อยู่แต่ว่า ยังบ่ทันได้มีเงินซื้อให้เพิ่นเนาะ บ่นั้นก็ได้ อ่ะให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง มันก็สิเป็นห้องน้ำเนาะพี่น้อง ห้องน้ำก็บัดใช้ได้บัดใช้บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเต็ม ห้องน้ำก็ บางทีก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้เนาะ นี่พี่น้องทางด้านนี้ก็ บ้านก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง นี่บ่แม่นเรือนบ่าวนันเด้อพี่น้อง เรือนพ่อเรือนแม่เนาะ บ่าวนันนี่ยังบ่ทันได้มีเรือนส่วนตัวพี่น้อง มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะตามคำขอของพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและให้กำลังใจช่องบ่าวนันมาตลอด ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดี